มันอาจไม่ได้เดินตามแนวทางทฤษฎีทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราพยายาม shortcut มาในส่วนที่สามารถนำไปใช้ได้จริงสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะไปเรียนเรื่องทฤษฎีไม่ไม่ว่านักดนตรีจะเล่นคีย์ไหน ถ้ามันเป็นทางคอร์ดชุดคอร์ด ลักษณะเดียวกัน เสียงที่ได้ยินเหมือนกัน นี่ อี พี ที่เจ็ดนะอย่าลืม ถ้าจะพูดว่าโอ้ดูไม่เข้าใจเลย ก็ใช่นะไม่เคยดูตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะเข้าใจได้ไง ก่อนจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งหยิบกีตาร์ขึ้นมา สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือตั้งสายให้ตรงก่อน ตั้งสายนะไม่ใช่ตั้งกีตาร์ เพราะถ้าตั้งกีตาร์มันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> เปิดมาก็จัดมุกเกียวราวกันเลยทีเดียวเชียวพอคุณได้ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนพี่น้องๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมและติดตามนะปูบางส่วนอาจจะหายตายจากกันไปแล้วยังไม่ตายหรอกหายกันไปแล้วแต่บางส่วนก็ยังอยู่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะฮะเรียนกีตาร์กับน้าปูฮะสอนกีตาร์เริ่มจากศูนย์ อี พี ที่เจ็ดหลังจากที่เราล้างห่างหาย อี พี ที่หกเนี่ยมาก็อ๋อโอ้ เป็นปีแล้วนะนะครับผมวันนี้มาในหัวข้อคีย์และทางคอร์ดอืม เพื่อนครับผมสิ่งที่น้าปูกำลังจะพูดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเอ้ยน้าปูเพิ่งพูดเป็นครั้งแรกใน channel ไม่เลยน้าปูพูดมันเยอะมากพูดง่ายๆคือพูดจนปากเปียกปากแฉะพูดตั้งแต่หัวดำจนหัวขาวงอกกันเนี่ยตอนนี้นะครับผมแต่เราก็จะยังพูดไปเรื่อยๆเพื่ออะไรเพื่อให้อ่าเพื่อนๆหน้าใหม่เพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้รู้เนี่ยเอ้ยเข้ามาแล้วก็ได้รับฟังให้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะนำไปปฏิบัตินำไปฝึกหัดมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้เดินตามแนวทางทฤษฎีทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราพยายาม shortcut มาในส่วนที่สามารถนำไปใช้ได้จริงสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะไปเรียนเรื่องทฤษฎีไม่สะดวกที่จะไปจำโน้ตไม่สะดวกที่จะไปท่องอะไรที่มันวุ่นวายเพราะฉะนั้น มา shortcut ด้วยกันครับสำหรับวันนี้คีย์และทางคอร์ดอ่าทำความเข้าใจก่อนคีย์คืออะไรภาษาอังกฤษ K E Y K E Y K E Y คอควายสระอียอยักษ์กาลันคีย์คีย์ถ้าแปลกันตรงๆเนี่ยมันก็คือกุญแจอืมจะพูดทำไม กุญแจหรือว่าบันไดเสียงนะครับผมซึ่งมันจะประกอบด้วยอะไรย้อนกลับไปนะมันก็จะประกอบด้วยเรื่องราวของสเกล สเกลก็คืออ่าบันไดเสียงมันก็มันก็จะวนเวียนวนเวียนเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันคือแบบว่าเกลือกลั้วกันอยู่เงี้ยทำให้เรางงกันไปเปล่าๆเอาเป็นว่าอ่ะมันต่อยอดมาจากเรื่องของสเกลคือกลุ่มโน้ตเจ็ดตัวที่มันรวมกันกลั้วๆกันคราวนี้พอมันเป็นคีย์เนี่ยเพื่อนๆก็จะเคยได้ยินหลายๆนักดนตรีหลายๆคนพูดว่าคีย์ A คีย์ B คีย์ C คีย์ G คีย์ D คีย์ F อะไรพวกนี้เฮ้ยมันแปลว่าอะไรนะครับแล้วผู้อยากจะ shortcut ให้สั้นแบบนี้ครับผมให้มองมันว่าไม่ว่าจะเป็นคีย์ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ได้มีหูระดับเทพมีพิชระดับที่เรียกว่าฟัง แล้วบอกได้ทันทีว่านี่คือเสียงมีหรือว่า E เนี่ยเฮ้ยไม่ต้องไปสนใจฮะให้คิดแค่ว่ามันคือระดับเสียงสูงต่ำไม่ว่านักดนตรีจะเล่นคีย์ไหนถ้ามันเป็นทางคอร์ดชุดคอร์ด ลักษณะเดียวกัน เสียงที่ได้ยินเหมือนกันอ่ะสมมติหลับตานะ ทำไมถึงให้หลับตาหลับตาเพื่อที่ว่าจะไม่ต้องมองไงว่าเมื่อกี้น้าปูเล่นคอร์ดอะไรคีย์อะไรอ้าวคราวนี้ฟังอีกอันหนึ่ง ฟังอีกครั้งหนึ่งย้อนกลับไปอันแรก ฟังอีกอันหนึ่งอันที่สอง รู้สึกถึงอะไรฮะ ถ้าเราหลับตาถ้าเราไม่ดูว่ามันคือคอร์ดอะไรที่น้าปูเล่นเมื่อกี้เฮ้ยสำเนียงหรือว่าเสียงที่ได้ยินมันเหมือนกันเป๊ะเลยแตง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  ก็คือเป็นเสียงที่เราคุ้นเคยอ่ะในทางคอร์ดที่เราคุ้นเคยแต่สองชุดที่น้าปูเล่นความแตกต่างคืออะไรระดับเสียงฮะสูงและต่ำอันแรก ต่ำอันที่สอง สูงแต่สำเนียงเหมือนกันเป๊ะนี่ฮะคือความหมายของคีย์คีย์คือระดับเสียงสูงต่ำเราไม่ต้องไปท่องเราไม่ต้องไปจำว่ามันมีโน้ตอะไรบ้างแต่สิ่งที่น้าปูอยากจะให้เพื่อนๆจำก็คือเรื่องของทางคอร์ดที่มันจะเอามาแทนที่ในแต่ละคีย์แต่ละคีย์ได้เลยเราฝึกกันมามากมายเหลือเกินในส่วนของคีย์ C ที่มันจะมี C F G C เอาแค่นี้ก่อนนะสามคอร์ดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดลึกๆค่อยๆไปกันทีละนิดอันเนี้ยให้มองว่ามันคือทางคอร์ดหลักๆของคีย์ C ก่อนจริงๆมันก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายอย่าพึ่งอย่าพึ่งโต้แย้งเพราะถ้าพูดทั้งหมดทีเดียวเดี๋ยวงงต้อยห่อเลย <laughs> เอาง่ายๆสั้นๆก่อนให้ฟังสำเนียงง่ายๆก่อนว่าเนี่ยเนี่ย C F D ถ้าเราอยากจะเล่นคีย์อื่นให้ได้สำเนียงแบบนี้ สมมุติอยากจะเล่นคีย์ D ให้ได้สำเนียงแบบนี้ เฮ้ย เราจะมีหลักการยังไงในการคิด อันแน่ หลักการของมันง่ายนิดเดียวฮะ ให้มองคอร์ดทั้งหมดเป็นตัวเลข แทนที่เราจะมองว่า C D minor E minor F G A minor B minor diminished flat five แล้วก็ C เฮ้ย เราไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น ให้เรามองกันว่า C คือ หนึ่ง D minor คือ สอง E minor คือ สาม F คือ สี่ G คือ ห้า A minor คือ หก B minor flat five คือ เจ็ด แล้วก็วนกลับมา C อีกครั้งก็คือ หนึ่ง เมื่อเรามองอย่างนี้ปุ๊บ มันจะทำให้เราสามารถเอาคีย์อื่นๆมาเทียบแล้วตั้งแทนค่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นคีย์ไหนก็แล้วแต่ฮะ สมมติว่าถ้าเป็นคีย์ D เอา D นับเป็น หนึ่ง D หนึ่ง คอร์ดที่สองของคีย์ D คืออะไร E minor เป็น สอง คอร์ดที่สาม F sharp minor เป็น สาม ทำไมถึงเป็น F sharp minor ทำไมไม่เป็น F ธรรมดา ตัว sharp มันมาจากไหน อันแน่ แสดงว่ายังไม่เข้าใจเรื่องของสเกล ย้อนกลับไปเลยครับ จักรวาลสเกลมีอธิบายนะครับ ย้อนกลับไปแล้วจะเข้าใจว่า เอ้ย ทำไมคีย์ D F มันถึงเป็น F sharp ทำไมมันไม่ใช่ F ธรรมดา คราวนี้เพื่อนๆลองมองกราฟิก ตึ้ง จะเห็นว่า เฮ้ย ตำแหน่งของตัวเลขมันเปลี่ยนไปนะ แทนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันจะเป็น C D E F G เมื่อเราตั้งเอา D เป็นคีย์หลัก มันจะกลายเป็น D E F sharp minor G A B C sharp minor flat five แล้วก็วนกลับมา D หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้ คราวนี้มันจะตอบคำถามอะไรเราได้ สมมุติว่าเราเล่นคีย์ C มีคีย์คอร์ด C F แล้วก็ G มันคือลำดับที่เท่าไหร่ของคีย์บ้าง C คือ หนึ่ง F คือ สี่ G คือ ห้า เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะเล่นคีย์ D ให้ได้สำเนียงแบบนี้ เอามันมาเทียบกันครับผม D คือ หนึ่ง G คือ สี่ A คือ ห้า เนี่ยเราก็จะได้สำเนียงที่มันเหมือนกันเป๊ะ แตกต่างกันแค่อะไร แตกต่างกันแค่เสียงสูงต่ำ เฮ้ย แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรวะ รู้ไอ้สิ่งเหล่านี้ มีประโยชน์สิเว้ย เฮ้ย มีประโยชน์ มีประโยชน์ในแง่ของการที่วันหนึ่งเราอยากจะ transpose key วันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนคีย์ เอ้ย เราร้องคีย์ C ไม่ถนัดเว้ย เราอยากจะร้องคีย์ D แต่ว่าคอร์ดมันเป็นอย่างเงี้ย มันแล้วมันจะเอามาเทียบกันยังไง เพื่อให้มันได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างที่น้าปูบอก เฮ้ย ตีตารางขึ้นมาเลยครับผม มันจะมีคำตอบอยู่นั้น อ่ะ สมมุติว่าคอร์ด คีย์ C อ่ะ เราไม่เล่น เราจะเล่นกระโดดข้ามไปคีย์ E เลย ใช้วิธีความคิดเหมือนกันฮะ ตั้ง E เป็นหนึ่ง F sharp minor เป็นสองทำไมถึงเป็น F sharp minor อันแน่แสดงว่ายังไม่เข้าใจยังอีกยังไม่เข้าใจเรื่องสเกลอีกย้อนกลับไปแล้วก็จะมีคำถามอีกว่าแล้วทำไมคอร์ดที่สองมันเป็น minor ครับน้าปูอันแน่อันแน่เฮ้ยบอกแล้วว่าพูดจนปากเป็นยากลาแตกนะลองหาคลิปเก่าๆดูฮะ search ง่ายๆเลยครับผมทางคอร์ดกลุ่มคอร์ดในแต่ละคีย์อะไรพวกนี้น้าปูทำเอาไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่าในคลิปนี้ อี พี นี้น้าปูนำมา short cut สั้นๆสำหรับคนที่ ติดตามกันมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ อี พี ที่เจ็ดนะอย่าลืมถ้าจะพูดว่าโอ้ดูไม่เข้าใจเลยก็ใช่นะสิมึงไม่เคยดูตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะเข้าใจได้ไง อ่ะมาคีย์ E ดีกว่า E คือหนึ่ง สี่ ของ E คืออะไร E F G A สี่ ของ E นะไม่ใช่ สี่ ตับตับตับลูก C E F ไม่ใช่ E F G A A major ธรรมดาเลยครับผมและคอร์ด B โอ้โหจับ B แบบว่าโหดร้ายด้วยทาบแบบ ทาบไม่เกรงใจคนจับคอร์ดทาบไม่ได้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นหนึ่ง สี่ แล้วก็ห้าของคีย์ E ก็คือ อ่ะยกตัวอย่างนิดนึงสักเพลงแล้วกันนะครับขออนุญาตหยิบเพลงตัวเองขึ้นมาแล้วกันเพราะเดี๋ยวหยิบเพลงอื่นขึ้นมาแล้วลิขสิทธิ์จะถามหานะครับผม ล่าสุดก็ได้ข่าวว่าเหมือนจะโดนฟ้องไป อ่ะอย่างสมมติว่าน้าปูเล่นเพลงลมแห่งซวยลมแห่งซวยอยู่ในคีย์ G
ลมเอ่ยลมเจ้าพัดมาทำไม ถ้าเจ้าไม่ได้พัดพาหัวใจของคนที่ข้ารักมาคืนด้วย
ในเพลงลมแห่งซวยเนี่ยเฮ้ยมันมีคอร์ด G เว้ย A minor เว้ย D เอาเฉพาะท่อนนี้นะก็ต้องมาดูว่ามันคือคอร์ดลำดับที่เท่าไหร่ G คือหนึ่ง G A สอง อ่า หนึ่ง สอง G A B C D หนึ่ง สอง ห้า คือคอร์ดลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่ห้าเอ้ยลมจะพัดมาทำไมถ้าเจ้าไม่ได้พัดพาหัวใจของคนที่ข้ารักมาคืนด้วยคราวนี้เรา โหชอบเพลงลมแห่งซวยมากเลยอยากจะร้องแต่ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยร้องไม่ได้เทียบเสียงกันแล้วอยากจะร้องเป็นคีย์ C ทำไงดีเฮ้ยใช้วิธีการคิดหลักการเมื่อกี้ฮะเมื่อกี้เมื่อเล่นอยู่ในคีย์ G มีคอร์ดอะไรบ้างมี G A minor D นั่นก็คือลำดับที่หนึ่ง สอง ห้า เอามาเทียบเลยครับผมคอร์ดที่หนึ่งคืออะไรคอร์ดที่หนึ่งแน่นอนมันคือคอร์ด C และสอง Original คือ A minor ใช่ไหมแต่สองในคีย์ C เนี่ยมันไม่ใช่ A minor เว้ยมันคือ C D D minor และห้าในคีย์ C ฮะนับไปฮะ C D E F G ห้าในคีย์ C ผู้หญิงร้องจัดมาลมเอ่ยลมจะพัดมาทำไม ถ้าเจ้าไม่ได้พัดพาหัวใจ ของคนที่ข้ารักมาคืนด้วย เนี่ยมันทำให้เราสามารถคิดและก็ transpose คอร์ดได้ณทันทีทันใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแม่นนะ ต้องแม่นในส่วนของการนั่งจำนั่งท่องอะไรพวกนี้ ถามว่าเฮ้ยมัน มันจะจำไหวหรือว่ามันจะท่องไหวหรือว่าน้าปูบอก trick ไว้นิดหนึ่งฮะ อย่าพยายามท่อง อย่าพยายามจำ แต่ให้พยายามทำซ้ำๆจนเราเคยชิน เพราะพอเราเคยชินปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ต้องมานั่งนับนิ้วฮะ เราจะฟังเสียงสำเนียงแล้วเราจะเดาออกได้เลยว่าคอร์ดต่อไปมันน่าจะเป็นคอร์ดอะไรอ่ะสมมุติอีกหนึ่งคีย์เป็นคีย์ E แล้วกัน คอร์ดหนึ่งคอร์ดสองคอร์ดห้า หนึ่งของ E คือก็คือ E เอา pick ร่วงหายหายหาย ขออนุญาตหยิบ pick คอร์ดหนึ่งของ E คือ ก็คือ E คอร์ดสองก็คืออะไร F sharp minor ทำไมถึงเป็น F sharp minor ไปศึกษาเรื่องสเกล และคอร์ดห้า E F G A B จะจับแบบนี้ก็ได้ หรือจะจับแบบนี้ก็ได้ จับแบบไหนก็หนีไม่พ้นว่าต้องทาบ ลมจะพัดมาทำไม ถ้าเจ้าไม่ได้พัดพาหัวใจของคนที่ข้ารักมาคืนด้วย เนี่ยฮะ มันทำให้เราคิด transpose ได้เร็วได้ง่ายขึ้น หลายๆคนเริ่มมีแบบว่า ไอ้โบมึงมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นด้วย มึงก็หาคาโป้แล้วกัน <laughs> ทาบไปเรื่อย ทาบไปเรื่อย เออ ไม่ต้องมาคิดคอร์ดใหม่ด้วย เฮ้ย ใช่ ไม่เถียงเลยว่า เฮ้ย ใช้คาโป้มันดี มันง่าย แต่ถามใจตัวเองครับผม เราอยากพัฒนาไหม เราอยากจะเป็นคนที่เล่นโดยที่แบบว่ามีความรู้สึกว่ารู้และเข้าใจจริงไหม ถ้าอยากทำ เฮ้ย ฝึก ถึงเวลาการใช้งานจริง เราอาจจะไม่ต้องมานั่งคิดแบบน้าปูก็ได้ เราอาจจะใช้คาโป้ทาบไปเลยก็ได้ เออ อยากจะเล่นสูงขึ้นต่ำลง ก็เอาคาโป้คาบไปเรื่อยๆ คาบไปเรื่อยๆ ไม่ผิดเลยฮะ ทุกคนสามารถทำได้ แต่ มันจะไม่เข้าใจ
Wow.
ไหนๆเราก็ฝึกแล้ว ฝึกให้เข้าใจ อย่างที่น้าปูบอกก็คือว่าไม่จำเป็นต้องท่อง
Wow.
ไม่จำเป็นต้อง โอ้โห พยายามจำนะครับ ไม่มีประโยชน์ สิ่งที่จะทำให้เราทำได้ดี ทำได้คล่อง ทำได้แม่นก็คือว่า เฮ้ย ทำซ้ำๆ ซ้ำจนเกิดความเคยชิน เหมือนเราปั่นจักรยาน ทำซ้ำๆ แล้วเราก็จะไม่ต้องไปพะวงว่าจะต้องทรงตัวยังไงมันถึงจะไม่ล้ม บางคนนี่แบบว่าปล่อยมือชิลสบายเลย เรียนกีตาร์เริ่มจากศูนย์ จากน้าปูครับผม จากผู้ชายที่แบบว่า ปาก ปากแจ๋วอะ ผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆฟังเรียนรู้เข้าใจและนำไปใช้ได้จริงจำไว้ฮะว่าไม่ต้องพยายามท่องฮะไม่ต้องพยายามท่องไม่ต้องพยายามทำแต่ให้ไม่ใช่สิไม่ต้องพยายามท่องไม่ต้องพยายามจำแต่ให้พยายามทำซ้ำๆเพื่อให้เราเคยชินแล้วเราจะทำทุกอย่างได้โดยธรรมชาติ วันนี้จากลากันไปแล้วหวังว่า อี พี ที่แปดคงไม่นานเกินรอเรียนกีตาร์เริ่มจากศูนย์บายครับถ้าดูคลิปนี้ไม่เข้าใจแสดงว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แกยังไม่ได้ดูเพราะนั้นย้อนกลับไปดูซะสวัสดีครับ ดูคลิปนี้จบแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าโอ้อยากจะสนับสนุนนะปูอยากจะช่วยเหลือค่ากาแฟนะปูเหลือเกินนะครับผม สนับสนุนกันได้ครับผมห้าบาทสิบบาทเท่านั้นเองช่วยกันหน่อยนะอยากเปลี่ยนสายกีตาร์ <laughs> มีตังค์ขอบคุณมากครับลากันจริงๆแหละสวัสดีครับ